สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่อง NBLife Channel หลังจากไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้เรามีแผนที่จะไปเขาค้ออย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปอยู่ อย่าลืมวันนี้เขาค้อจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ไปเดินทาง ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากบ้านมุ่งหน้าสู่เขาค้อแล้วนะคะ คนขับรถพร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมมากค่ะ เราไม่ได้ไปนานรู้สึกทริปนี้เราจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ อากาศตอนนี้คือถ้าเป็นขอนแก่นก็อากาศเย็น วันนี้อากาศเย็นคิดว่าเขาค้อน่าจะเย็นมากค่ะ วันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงจะติจะถ่ายให้ชมตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะคะ ถ้าเรามาเขาค้ออย่าลืมมากินขนมจีนห้อยขาขนมจีนของเขาค้อคือเด็ดมาก ต้องลองชิมค่ะ ร้านนี้อร่อยที่สุด อืมขนมจีนห้อยขาต้องห้อยแบบนี้ แต่ว่าสั่ง
ดูวิวนะครับ วิวหลักล้านครับ ราคาหลักร้อยครับ ขนมจีนห้อยขา อืม
น้ำดื่มเขาเป็นขวดใหญ่
ตอนนี้ก่อนใจสั่น
ใจสั่นเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นถ่ายอยู่
แต่ มันถ่ายอยู่
มีใช่ไหม ไม่อยู่ที่
ส่งให้เปิดกล่องจะไฟเลย
ก็เห็นว่าเอาไปเนาะ
บัวเอาอยู่ไทยเอาคอมโบเข้ามา
พอแล้วพอแล้ว
เอาเพราะสีผักมาใช้ซ้อนอะไรอ่ะมันทำให้หยุ่มอ่ะ อย่างนี้เลย ใช่เราก็หมุนเลย ให้กินแบบเทโพ เทมันโผล่ลงมา ผักอ่ะ
มันมา ผักสลัดไหม
โอ้เออเขาก็ไม่เห็น
อืม มันบ้านเห็นนะแต่คือบ่เห็นในรอบนี้นะ ไปทางเทิงอาจสิเห็นอยู่ดอก
เลี้ยงเขาต้องได้ด้วยเท่ามันต้องได้กินเด้
มันต้องพอละ หอยร้านใดก็บ่คักคือหอยนี้เว้ยก็เลยได้มาฮอดหอยนี้ ผ่านมาจากว่าตั้งว่าแปดร้าน
ขนมจีนนะเนาะ
เจ้าจะ เจ้า
เจ๊
อืมมีหยุ่มเลย ถั่วงอกนำหน่อยหนึ่งผักกะหล่ำ ถั่วพูว้าว ว้าวว้าว
ไม่ใช่
หัว
เราก็มาถึงทุ่งกังหันลมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดจอดรถนะครับ คันละสามสิบบาทครับ จุดจอดรถคันละสามสิบบาทนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่สิบสองกุมภา คนไม่ค่อยเยอะครับ นี่วิวทุ่งกังหันลมครับ
ร้านเลย นั่งเป็นแบบที่เนี่ย สองฟองเราแบบ
อ๋อนั่งตรงใช่ไหม
อ่ะสองกล่องร้อยแปดสิบได้ นี่เขาเขาเป็นแค่ถูก ขอถ่ายรูป สตรอเบอรี่สดจากสวนจ้า ปกติกล่องละร้อยมื้อนี้กดในตะกร้าได้ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ หวานบ่หวานมาซิมเบิ่ง
มาเขาค้อครั้งนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่แปลกมากนะครับ เงียบเงียบแบบเงียบที่สุดเลยครับผมนี่นะครับ ปกติคนจะเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่วันหยุดเนาะวันนี้เป็น วันวิสาขบูชาน่าจะหยุดไม่ยาวครับ ไม่มีคนเลยครับ เงียบ นี่เป็นบรรยากาศที่แปลกมาก มาครั้งไหนก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศนี้มาก่อนนะครับ ดูเลยครับตรงนี้ บรรยากาศเงียบมากครับ ผู้คนก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่ดูครับ วันนี้เราก็จะไปพักที่ไร่กรรนิกาเขาค้อนะครับ ถ้ามาตรงทุ่งกังหันลมคือเราจะไม่สามารถนำรถยนต์เข้าไปได้เลย ต้องมีเจ้าของไร่มารับนะครับ ซึ่งมีค่าบริการ หนึ่งร้อยบาทนะครับ หรือว่าถ้าเราจะจาก ทุ่งกังหันลมลงไปบ้านนายาวนะครับ ซึ่งมันจะไกลมากประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบสามสิบโลได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะเลือกที่จะ ให้เจ้าของไร่มารับนะครับ ซึ่งจะมีค่าบริการอยู่หนึ่งร้อยบาท แต่ทุกท่านสามารถเอารถยนต์ที่ท่านนำมา ไปได้นะครับ แต่ต้องให้เจ้าของไร่มารับนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินทางกลับไปที่ ที่รถของเราแล้วก็จะโทรหาเจ้าของไร่ให้มารับนะครับ วันนี้เราจะพักที่ไร่กรรนิกานะครับ ไร่กรรนิกาเขาค้อนะครับ เจ้าของ บริการดีมากครับ เจ้าของบริการดีมากนะครับ วันนี้เราก็จะไป พักที่นั่นแล้วก็จะไปแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ เราจะทำเวลานิดนึงในการ ที่จะกางเต็นท์แล้วก็ไป จะเตรียมอาหารในค่ำนี้นะครับ เราไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มารอที่ป้อมยามนะครับ รอป้อมยามแล้วก็ต้องแลกบัตรประชาชนนะครับ แลกบัตรประชาชนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าบริการหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็รอเจ้าของไร่มารับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วรอพี่เจ้าของไร่เข้ามารับก่อนนะครับ นี่บรรยากาศ นี่คือกฎที่เราจะต้องปฏิบัติตามนะครับ เขาจะอนุญาตให้เข้าไปได้ แล้วก็จะถ่ายรูปรถ แล้วก็ ถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้หนึ่งคนนะครับผม นี่คือกฎที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่อนุญาตให้เข้าได้ต้องมีเจ้าของไร่มารับเท่านั้นนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ
เรากำลังเดินทางจะไปไร่กรรนิกานะคะ จะไปกางเต็นท์ก็จะมีคนมารับแล้วก็นำทางไปใส่ละ น้ำจะไหนล่ะคือซื้อพ่อฐานเนี่ยสันเดียวเนี้ย
อย่าน้ำเลยเนาะ
นู่นไปนู่นแล้วค่ะ คนนำทาง โอ้โห ก็จะขี่เข้ามาตามเส้นทางไม่สามารถออกนอกเส้นทางที่ ที่เขากำหนดให้ได้นะคะต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนดให้ค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่
ส่วนนี้ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลค่ะ
ไป
เห็นทุ่งกังหันลมแบบใกล้ๆด้วยตาเนื้อตาเนื้อสองตา เนี่ย อุ้ยอันใหญ่ ค่ะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะถ้าใครจะมากางเต็นท์แนะนำโทรติดต่อเจ้าของไร่ไว้ได้
ยอดครับ
ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยค่ะสำหรับไร่กรรนิกาเขาค้อนะคะตรงนี้ โอ้อันนี้คือใบพัดกังหันลม ใหญ่มากมากแบบมากเลย <laughs> คนเนี้ยปื๊ดแบบ
เนี่ยเนี่ย
สวยมากฮะ
อันนี้ก็หนึ่งนะ
โอ้แบบเหมือนเหมือนเรือเหมือนเรือลำหนึ่งเลยอะ แบบเห็นด้วยตาเนื้อใกล้ๆเลยปกติเห็นแต่มันพัดวิววิววิว
นี่เป็นบรรยากาศของไร่กรรนิกานะครับไร่กรรนิกา CAMPING นะครับจะมีบรรยากาศตรง ตรงนี้เลยครับนี่นะครับ กฎระเบียบก็เหมือนลานกางเต็นท์ทั่วไปเลยครับที่นี่ก็จะมีไฟฟ้าใช้นะครับ หกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับจะมีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถกางได้แบบ ทั่วพื้นที่เลยครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับ นี่บรรยากาศครับสุดยอดครับ ก็จะมี แบบพื้นที่เยอะมากครับเราคิดว่าเราจะกางมุมนั้นนะครับวันนี้ เราจะกางตรงมุมนั้นเลยนะครับ ห้องน้ำอะไรก็มีเสร็จสรรพครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกรอบนึงครับดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับวันนี้ เราจะพักกันที่นี่นะครับไร่กรรนิกาเขาค้อนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะมาตามรอยเราก็เรียนเชิญได้ครับเดี๋ยวจะทิ้ง คอนแทคไว้ให้วิธีการติดต่อไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็ นานมาแล้วครับ เราไม่ได้มาประมาณน่าจะหกเดือนได้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังต้องการให้เราแบบทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับรบกวนเม้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อตอนกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่สักเล็กน้อยนะครับผม
มาแล้ว
เขาก็เลี้ยวต่อได้แต่ว่า
มาแล้วจ้าพนักงานกางเต็นท์ของเรา
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นแล้วทางร้านก็จะปั่นไฟให้นะครับหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ อันนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแต่เราก็เตรียม ไฟสิบสองโวลต์ของเรามาด้วยนะครับวันนี้เราก็ทำกับข้าวหลายอย่างครับ นี่นะครับบรรยากาศก็แบบนี้เลยครับ ทุ่งกังหันลมที่เขาค้อนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาดูครับวันนี้เราก็มากับทาร์ป วิดาลีโดแล้วก็เจ้าโคแมนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ วันนี้เราก็มากับเพื่อนๆอีกสองท่านนะครับ นี่บรรยากาศครับ ไม่ได้มาแคมปิ้งประมาณเกือบปีแล้วครับหกเจ็ดเดือนมั้งครับไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับด้วย ไม่ค่อยได้ว่างครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบเลยครับวันนี้นะครับ นี่ครับไร่กรรณิกาครับ บรรยากาศชิลๆแบบนี้เลยครับ กับบรรยากาศทุ่งกังหันลม นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมีเมนู นี่ยังก็ซอยจุ โมแมนย่างเนื้อ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีหมูกระทะนะครับ หมูกระทะครับวันนี้ บรรยากาศชิวๆครับ นี่บรรยากาศกับทับ ทับลายพรางของเรานะครับนี่ยังใช้อยู่เหมือนเดิมครับ ทับลายพรางของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามากับอุณหภูมิน่าจะหนาวพอสมควรครับวันนี้ นะครับบรรยากาศแล้วให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะครับ นี่ วันนี้เราเหมาลานครับเหมาลานที่นี่เลยนะครับดูตรงนู้นนะครับ นะครับ บริเวณลานกางเต็นท์นี่ก็จะมี เป็นตัวนี้บริการนะครับเป็นตัว เครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับให้บริการอยู่นะครับ สำหรับฤดูหนาวก็สบายๆครับมีให้บริการเรียบร้อยนะครับตัวนี้ มีฝักบัวแล้วก็มีแบบ ถังน้ำปกติด้วยนะครับ ในส่วนห้องน้ำก็จะเป็น แบบนั่งยองๆนะครับไม่มีแบบชักโครกนะครับ ส่วนห้องอาบก็จะมีสองห้องนะครับนี่ครับห้องอาบ ก็จะมีสองห้องเลยนะครับ ครับประมาณนี้ครับห้องน้ำครับท่านไหนที่จะมานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ ดูวิวด้านล่างนะครับ จะเป็นเมืองเขาค้อด้านล่างครับ สวยงามมากเลยครับไฟ ครับแต่ในโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับ ลานกางเต็นท์ก็เงียบสงบดีครับผม วันนี้ก็จะมีเฉพาะเต็นท์เรานะครับ มีเฉพาะเต็นท์เราตรงนู้นเลยนะครับ นี่
มากินอันนี้น้ำจิ้มเผ็ด เผ็ดความแม่ สองสูตร ถ่ายวิดีโอใดตอนนี้
อืม หมูกระทะแซ่บๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพักผ่อนนะครับ คืนนี้ก็จะได้ยินเสียง กังหันลมแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบนะครับ ของลานกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ คืนนี้ก็จะได้ยินแต่เสียงกังหันลมนะครับ ตอนนี้ ลมแรงมากเลยครับ บรรยากาศก็อุณหภูมิประมาณ สิบกว่าองศานะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ มองไปด้านล่างตรงนู้นก็จะเป็นเมืองเขาค้อนะครับ เขาค้อนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าๆอีกทีนะครับ มาเจอกันตอนเช้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ไร่กรรณิกาเขาค้อ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ ประมาณ หกโมงนิดๆครับผม มาดูบรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับสงบมากเลยครับ ตอนนี้ อากาศเย็นสบายๆครับ กับบรรยากาศทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ ครับ ตอนนี้ประมาณหกโมง ยี่สิบนะครับ โดยประมาณนะครับ
ขับลงไป
ตอนนี้เราก็มา ตรงกังหันลมต่อนะครับ เราก็จะมา ซื้อสตรอเบอรี่กลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว แผนกต่อรองเราก็กำลังดำเนินการนะครับ จะซื้อสตรอเบอรี่กลับบ้านนะครับ ซื้อสตรอเบอรี่กลับบ้าน บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ เหมือนเมื่อวานนี้เลยครับ เงียบๆนะครับ น่าจะไม่ใช่วันหยุดก็เลยคนเลย น้อยครับ
แม่เล่าเหลือต้นสี่ห้าหก
ตอนนี้ก่อนกลับแล้วก็มารับประทานอาหารนะครับ เราก็ได้ของฝากไปแล้วสตรอเบอรี่นะครับช่ำๆนะครับ มีเยอะมากเลย นี่ครับ แล้วก็มาทานอยู่ร้านอาหารตามสั่งตรง เขาค้อครับ ตรงกังหันลมนะครับ